เรื่องที่ห้า เหมือนนายโคบาลต้อนฝูงโค พระพุทธภาษิต จะท่าดัน เทนะโกปาโล คาโวปาเชติโคจรัง เอวังชราจะมัจจุจะ อายุงปาเชนติปานินัง แปลความว่า นายโคบาลในวงเล็บคนเลี้ยงโค ย่อมต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ฉันใด ความแก่และความตายก็ฉันนั้น ย่อมต้อนอายุสัตว์ทั้งหลายไป อธิบายความ จะพรรณนาเรื่องความแก่ความตายและอายุของสัตว์ทั้งหลายพอสังเขป ความแก่คืออะไร คือความที่อวัยวะต่างๆหย่อนยาน ความวิการแห่งอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกาย ความจำเลอะเลือนถดถอย ตามธรรมดาอวัยวะมือเท้าของเด็กและของคนหนุ่มสาว ย่อมเต่งตึงแข็งแรงไม่หย่อนยาน แต่พอย่างเข้าสู่วัยชรา อวัยวะต่างๆนั้นก็คลายความแข็งแรง กลายเป็นหย่อนยานเช่นหนังห้อยย้อยลงมาตัวตกกระคือจุดดำๆฟันหักผมหงอกหนังเหี่ยวย่นและยาน พูดเสียงสั่นหลังโกงเป็นต้น ความวิการแห่งอินทรีย์นั้นพึงเห็นเช่นตาซึ่งเคยสว่างก็กลับมืดมัว หูเคยได้ยินก็กลับได้ยินไม่ชัดต้องฟังหลายๆครั้งจึงรู้ว่าเขาพูดอะไร จมูกไม่ไวต่อกลิ่น สูดกลิ่นไม่ค่อยรู้หอมรู้เหม็น ลิ้นไม่ค่อยรู้รส ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปมากดังกล่าวมาแล้ว นี่คือความวิการแห่งอินทรีย์จะทำอะไรก็ไม่ถนัด จะบำเพ็ญสมณธรรมก็ไม่สะดวกสมดังที่พระจักขุบาลกล่าวว่า ชราชัดชริตาโหนติหัตถปาดาอนัสวายสะโซวิห ตัตท่าโมกระทั่งธรรมังจริสติ มือเท้าของบุคคลใดคร่ำคร่าเพราะชรา ว่าไม่ฟัง ในวงเล็บไม่อยู่ในอำนาจ ผู้นั้นกำลังเสื่อมถอยหมดแล้วจักประพฤติธรรมอย่างไร ด้วยเหตุนี้พระศาสดาจึงทรงเตือนให้รีบทำความดี ให้รีบประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่หนุ่ม หากพลาดโอกาสแล้วจะต้องเสียใจภายหลัง ดังพุทธภาษิตว่า อะจริตวา บรหมจริยัง อะละทา โยพับเนกะทนัง ชินะโกนจาวะชายันติขีนะมัน มัจเจวะปัลละเล บุคคลผู้ไม่ ประพฤติพรหมจรรย์และไม่ได้ทรัพย์ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มย่อมซบเซาในภายหลัง เหมือนนกกระเรียนแก่ลงปลักที่ปลาหมดเสียแล้ว ด้วยเหตุนี้ในขณะที่ยังหนุ่มกำลังวังชายังดีจึงควรรีบทำความดี รีบหาทรัพย์ตั้งเนื้อตั้งตัวเมื่อความแก่ย่างเข้ามา กำลังวังชาถดถอยความยากในการหาทรัพย์และในการตั้งตัวย่อมมีมากขึ้น พระศาสดาจึงทรงสอนว่า อุทานะ กาลัมหิอนุทหาโน ยุวาพลีลาละสยังอุเปโต สร้าง สั้นนะสร้างกัปปะมโนกุสีโตปัญญายะมะคัง อะละโซนะวินดติ บุคคลผู้ไม่ลุกขึ้นในการที่ควรลุกยังหนุ่มมีกำลังอยู่แท้ๆแต่เกียจคร้าน มีความดำริอันจมเสียแล้วย่อมไม่พบทางแห่งปัญญา คำว่ามีความดำริอันจมเสียแล้วหมายความว่าไม่คิดจะทำอะไรไม่มีความคิดริเริ่ม มีแต่ความเกียจคร้านเป็นเจ้าเรือนคนอย่างนี้แม้ยังหนุ่มมีกำลัง ความหนุ่มและกำลังนั้นก็เสียเปล่าน่าเสียดาย พอคิดจะทำอะไรเข้าก็คิดทำแต่เรื่องเสียๆเช่นชักชวนกันเล่นการพนัน ชักชวนกันเป็นนักเลงหญิงนักเลงหัวไม้มีแต่จะนำอันตรายมาให้ตัวนำชื่อเสียงไม่ดีมาให้ครอบครัวและสกุลวงศ์ แม้การแสวงหาปัญญาความรู้แสวงหาวิชาก็ ควรทำตั้งแต่ยังหนุ่มสมองยังว่องไวปราดเปรียวแก่แล้วเรียนก็ลำบาก อันที่จริงความแก่นั้นมิได้มีมิได้เป็นเมื่ออายุมากเท่านั้น คนอายุน้อยก็แก่เหมือนกันท่านเรียกว่า ปฏิชันนชราความแก่ที่ยังปกปิด ท่านกล่าวไว้ในวิสุทธิมรรคว่าอันที่จริงคนบ่ายหน้าไปสู่ความแก่ความตายตั้งแต่ยังอยู่ในท้องมารดานั่นทีเดียว ความแก่อย่างนี้คนไม่รู้สึก แต่ถ้าไม่มีแก่อย่างปกปิดมาก่อนแล้ว ความแก่อย่างเปิดเผยจะมีได้อย่างไร คนเราหนุ่มให้เป็นแก่ให้เป็นก็น่ารักดี ยังหนุ่มอยู่ทำแก่เกินไปก็น่าหมั่นไส้แก่แล้วยังทำหนุ่มก็น่าเกลียด มาถึงความตายความตายคืออะไร ความตายในที่นี้หมายถึงความสิ้นอายุหมดลมหายใจ ความแตกแห่งขันธ์ ขันธานางเพโด การทอดทิ้งสรีระ กเลวรสะนิเคโป การที่อินทรีย์ขาด อินทรียสะ อุปัชเชโด ความตายใครๆก็รู้ว่าคืออะไร ความตายตามกาลก็มีเรียกกาล ละมรณะ คือตายในกาลที่ควรตาย เช่นอายุมากแก่คร่ำคร่าจนตายไปตายอย่างนี้เพราะหมดอายุ ความตายในกาลอันยังไม่ควรก็มี เรียกอากาละมรณะ คือตายตั้งแต่ยังเด็กหรือในวัยหนุ่มสาว ความตายย่อมไม่เลือกวัยเหมือนผลไม้สุกหล่นก็มีหามหล่นก็มีอ่อนหล่นก็มี เพราะฉะนั้นพระสุคตเจ้าจึงทรงสอนไม่ให้ประมาทในวัยในความไม่มีโรคและในชีวิต ความตายจะไม่มาถึงเป็นอันไม่มี ควรรีบทำความเพียรในวันนี้ทีเดียวใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ เมื่อความตายมาถึง ความผัดเพี้ยนผ่อนผันก็ไม่มี บุตรภรรยามารดาบิดาหรือพวกพ้องก็ต้านทานไม่ได้ นี่คือพระดำรัสแห่งพระศาสดา นอกจากนี้ทรงสอนให้ระลึกถึงความตายเนืองๆทุกลมหายใจเข้าออก เป็นการบรรเทาความประมาท บางท่านได้เขียนเป็นกลอนไว้ว่า คิดถึงความตายสบายนักตัดรักตัดหลงในสงสารความเจ็บและความแก่ย่อมต้อนบุคคลไปสู่มุมคือความตาย ทุกคนเกิดมาแล้วไม่พ้นความตายควรสั่งสมกรรมดีควรประพฤติธรรมหมั่นรักษาศีลให้ทานอย่าประมาท โดยในนี้สัตว์และมนุษย์ทุกคนไม่ควรนิ่งนอนใจในชีวิตเพราะถูกต้อนใกล้ความตายเข้าไปทุกวันเหมือนโคอันเขาจูงไปสู่ที่ฆ่าย่อมใกล้ความตายเข้าไปทุกๆย่างก้าว กาลเวลาผ่านไปย่อมคร่าเอาอายุของคนติดไปด้วยหาได้ล่วงไปเปล่าไม่ สมดังพระพุทธภาษิตที่ว่า กาโลคะสติภูตานิสับบาเนวะสหัตตนา กาลเวลาย่อมกินสัตว์ทั้งปวงพร้อมด้วยตัวมันเอง อันหนึ่งชีวิตคนเมื่อไม่มีวิญญาณแล้วก็เปล่าประโยชน์เหมือนท่อนไม้ไม่มีสาระอะไร ท่อนไม้เสียอีกยังมีสาระบ้าง อายุ อุสมาจะวิญญาณัง ยาดากายังชาหันติมัง อปวิโท ตดาเสติเอถะสาโรนวิชติ เมื่อใด อายุไออุ่นและวิญญาณละกายนี้ เมื่อนั้นกายนี้ก็ถูกทอด ทิ้งเหมือนท่อนไม้ สาระในกายนี้ไม่มีเลย พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้ขณะประทับอยู่ที่ปุพพารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภการรักษาอุโบสถของอุบาสิกาทั้งหลาย มีนางวิสาขาเป็นต้น มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องอุโบสถกรรม ในวันอุโบสถวันหนึ่งหญิงประมาณ500คนในเมืองสาวัตถี รักษาอุโบสถในปุพพาราม นางวิสาขาเข้าไปทักทายหญิงเหล่านั้น นางถามหญิงแก่ก่อนว่ารักษาอุโบสถเพื่ออะไร หญิงเหล่านั้นตอบว่าเพื่อทิพสมบัติในสวรรค์ เมื่อถามหญิงมีสามีแล้ววัยกลางคน หญิงเหล่านั้นตอบว่า เพื่อต้องการให้สามีเลิกมีเมียน้อยหรือต้องการพ้นจากการต้องมีหญิงอื่นร่วมสามี หญิงที่ยังไม่มีบุตรตอบว่า เพื่อให้มีบุตรชายเป็นคนแรก ส่วนหญิงสาววัยรุ่นยังไม่แต่งงานตอบว่า เพื่อได้แต่งงานตั้งแต่ยังสาว นางวิสาขาฟังคำตอบของหญิงเหล่านั้นแล้ว นำเธอทั้งหลายไปเฝ้าพระศาสดาทูลเล่าเรื่องที่สนทนากันถวายให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสว่า วิสาขา สภาวธรรมมีความเกิดเป็นต้นของสัตว์ทั้งหลายเป็นเหมือนนายโคบาลที่มีท่อนไม้ในมือ ความเกิดส่งสัตว์ไปสู่ความแก่ ความแก่ส่งต่อไปยังความเจ็บ ความเจ็บส่งไปยังความตาย มรณะย่อมตัดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายให้สิ้นสุดลง ถึงกระนั้นปวงสัตว์ที่ปรารถนาพระนิพพานคือวิวัตตะไม่ค่อยมี มัวแต่ปรารถนา วัตตะกันเสียทั้งนั้น วัตตะนั้นหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดผู้เขียน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า จะท่าดัน เดนะโคปาโรเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น